วัสดีครับ ผมบักหำน้อย The Channel นะครับมื้อนี้ผมสิพามาตัดไม้เด้อครับ สิไว้ก่อไฟเด้อครับ นึ่งข้าวเด้อครับ นี่ครับเราตัดหม่องกลางๆนะครับ หาหม่องคมๆนะครับ นี่ครับเราก็เอาถิ่มไปเฮามาเอาตัวนี้ครับ เฮาเอาทางอ่อนขึ้นเทิงๆเด้อครับ แล้วเอาตัดเป็นสองท่อน เฮาก็กากลางมันอยู่หม้องนี้ไหมนะครับเฮาก็สับลงไปครับ สับไปเรื่อยๆครับ ออกแห้งหลายแหน่เด้อครับ แล้วล่ะครับ สับจังซี่ครับ เอาวางไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวผมหาไม้ก่อนครับ นี่ครับ เอาออกบ่ได้ก็ตัดนี่เลยครับ นี่ครับตัดออกก่อนหมองไหนมันขวางครับ นี่ครับ ผมลืมบอกด้วยครับใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เข้าสู่หน้าฝน เดี๋ยวมันสิเป็นไข้ครับ ช่วงหน้าฝนโควิดยังหลายเด้อครับ พี่น้อง ได้แล้วครับ เอามาวางไว้ครับ สับงาออกครับ นี่ครับ ครับนี่ครับ ครับ เดี๋ยวผมพากินน้ำก่อนเด้อครับ นี่ครับ มาวางไว้ครับ เดี๋ยวผมนั่งพักข้าวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกจักน้อยผมก็สิไป ต่อแล้วครับ เตะต่อแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้แล้วเดี๋ยวก็เศร้าแล้วครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้ว่านัดได้ครับ เข้ามาเห็นจังสี่เลยครับว่างแล้วเขาเหยียบไปครับ ครับ ครับ นี่ครับ ผมมีเท่านี้แล้วครับ วิธีการตัด เดี๋ยวผมขออนุญาตวางมีดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจสิถ่ายคลิปใหม่อาจสิโดนแน่เด้อครับ ช่วงนี้ผมบ่ค่อยว่างเด้อครับ คลิปหน้าผมอาจสิพาไปตกปลาเด้อครับ สวัสดีครับ